สวัสดีครับวันนี้มาโค่นไม้ครับ ไม้บักขามครับพี่น้อง ไม้มะขาม บังเอิญว่ามันจะลงครับ นี่ครับหลังคาของเรือน ตัวนี้นะครับ เนี่ย ผมว่าจะ โค่นให้ลงข้างนี้นะครับ นะครับ วิธีวิธีตัดไม้นะครับพี่น้องวิธีโค่นไม้ ไม่ให้มันไป ทิศทางที่มันจะไปนะครับมันจะไปทางนี้ครับพี่น้อง แล้วผมจะดัดให้ไปทางนี้นะครับ ดัดทำไมไปทางนี้จริงๆไม่จะไปทางนี้ครับ ทำแบบไหนนะครับมันจะไปทางนี้ได้นะครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับก่อนอื่นกับบ่ประมาทนะครับ ก็ต้องเตรียม ลิ่มนะครับ กับค้อนปอนนะครับ เพื่อบ่เป็นการประมาทนะครับ อันนี้ก็เสี่ยงน้อยนะครับ บังคับไม่ให้ออกจากเรือนครับ โอ้หมดครับหมด หมดเยอะเลย ต้องปาดฉลามอย่างเดียวครับ ปาดฉลาม อย่างเดียว เพื่อว่าประมาทนะครับ ก็ ดื่มคัดขานี้ไปเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นการประมาท นะครับ คัดขานี้นะครับเนาะ เพราะว่า เราสลามนะครับมันก็จะไปตามตามมันจะฉีกไปนะครับ เออ โอเคครับโอเค อ่าครับจริงๆไม่มันจะไปทางนี้นะครับ แต่ถ้าปาดแบบนี้นะครับ นี่ครับตัวอย่างนะครับ ถ้าปาดฉลาม เส้นตัวนี้จะดึงนะครับพี่น้อง มันจะดึงครับจะดึงดึงมาให้ไม้ไป ที่มันจะไปนะครับ เนี่ยเส้นตัวนี้นะครับเส้นตัวนี้มันจะดึงไว้ ถ้าเส้นตัวนี้บ่ดึงมันก็ไปพี่นะครับ ถ้าถ้าปาดหน้าข้างหลังก่อนบ่ได้ครับถ้าปาดข้างหลังเนี่ย ไม่ หักแล้วก็ไปทั้งนี้ครับ ถ้าไม่ขาดก็จะไปทั้งนี้เลยนะครับเพราะว่าไม้มันโน้มไปทางนี้นะครับ อันนี้ตัวนี้ดึงไว้นะครับ ฉลามนะครับฉลามข้างเดียว ข้างนี้มันจะดึงไว้ครับที่บ่ไปข้าง ข้างซ้ายขวามันจะไปข้างของมัน นะครับ ตามที่มันจะไปที่เขาดัดไป แต่ก็ว่าประมาทก็ต้องใส่ริมเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ นะครับ สำหรับมือไม้ป้ายแดงนะครับที่ยังไม่เคยโค่นไม้นะครับพี่น้อง อยากโค่นไม้ออกจากบ้านข้างๆบ้านนี่สิครับ ก็ ทำแบบนี้ครับปลอดภัยนะครับต้องปลอดภัย ห้ามไปดูห้ามไปดูนาครับห้ามปาดขานาก่อนนะครับ ฉลามต้องอย่างเดียวครับ แบบนี้ ถ้าจะไปข้างซ้ายข้างขวาก็ฉลามไปข้างที่มันจะไปนะครับ แบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะครับที่ติดตามชม คลิปนี้ก็คงมีสาระนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามชม นะครับผมสวัสดีครับ